จิตใจแบบ ทุกคนแบบคือสาวรแบบที่เข้าไปแล้วเห็นพระองค์นะ เฮาแบบเวลาเฮาแบบมองไปเนาะแบบคือ มองไป ที่ พระแก้วเนาะคือแบบความรู้สึกคือแบบคือเพิ่นมีชีวิตนี่แหละ แล้วแบบคือแบบโอ้โฮแบบ สิว่าจั่งใดเนาะ เหมือนแบบ มีพลังอำนาจ สวย สวยมาก บ่ตอนนี้ขนหัวลุก
ฮะ
เอาจริงขนหัวลุกทุกคนบ่ได้เสแสร้ง
คือมีอาการอันนั้น่
บ รู้แบบมันน่าจะเป็นความแบบตื้นตันนะทุกคน มันเป็นความที่แบบความฝันที่เราอยากมาณจุดนี้
มามองฝั่งนี้สาวรก่อน จะได้เห็นแวบๆก่อนเดี๋ยวจะได้มีความรู้สึกแบบนั้น
โอ้โฮ สาธุทุกคนโอ้โฮเป็นบุญตาอีหลีสาธุเด้อเนาะ
สาวรพร้อมหรือยังสาวร
พร้อมพร้อมแล้วไอ้โบ้
ตอนนี้เราจะไปซื้อตั๋วเข้าชมกันนะฮะโอ้โหคนเยอะแยะมากมาย ป้าสาวรเหลียวอ้ายสิถ่ายอยู่ลุมเด้อ อ้ายสิถ่ายอยู่ลุมเด้อ
ถ้าอยู่ไสเกาะ
ถ่ายอยู่ข้างนอกน้องย่างขึ้นไปตรงช่อง ticket อ่ะ
ช่อง17
แมนบูฮูยังไงถามเด้อบูฮูยังไงถามเด้อ ไป
ช่อง17แล้วเราไปบอกเพิ่นว่ามา
ช่องไหนก็ได้
จักคนจั่งซี้เนาะ
แมนสอง
แล้วเพิ่นบ่ได้เอาบัตรเอาหยัง
บอ
อ๋อ มีแต่เอาตั๋วให้เราเราก็จ่ายเงิน
ไปพาสปอร์ตน้องอ่ะ เราก็บอกว่าเราเป็นคนชนชาติลาวก็ได้
เราต้องได้แบบซื้อสองตั๋วเดะต้องได้เอาบัตรอ้ายนำบ่หรือว่าเอา
สองตั๋ว บอใครบอกว่าต่างชาติสองคน
อ๋อ
ไป ไปหาเด้อ
โดย
<laughs> โอ้เขินเขินหนองบอน สาวอนมาแล้วมาแล้ว ได้แล้วจากใบสาวอนสู้เนี่ย
ได้สองใบทุกคน ได้สองใบนี่เนาะ
อ่ะอันนี้เขาซื้อบัตรแล้วเด้อท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวสาวอน
เอาให้คนละอันบ่คนละใบ
มาคนละบัตรคนละใบปะ นี่เราจะไปเดินเข้าไปวัดพระแก้วนะฮะสาวอนกับบ่าวบุ๊กก็เลยซื้อบัตรเข้าชมนะครับ500แพงบอ
500
แพงบอ
ถ้าเป็นเงินบ้านเราก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ว่า ถ้าเป็น อันนี้สาวรก็ว่าน่าโอเค
คุ้มค่า
เพราะว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนไทย
ทางเข้าจะมี เจ้าหน้าที่ตรวจบัตรเฉพาะคนไทยอยู่ด้วย คนไทยคนต่างชาติก็จะมีช่องของคนไทย แล้วก็จะมีช่องประตูของคนต่างชาติ นะสาวรนะ สาวรมุมนี้งามหลาย
ใช่ นี่บ่
แมน
โอ้สวยงดงามทุกคนเอ้ย สาธุเนาะสาวรดีใจเด้ได้เข้ามาสถานที่ที่ ศักดิ์สิทธิ์เนาะทุกคนเนาะโอ้โฮ
ฝันเป็นจริงแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เข้ามาแล้วสาวรเข้ามาแล้ว ขออนุญาตเด้อ ไป
โอ้โฮ โอ้ทุกคน โอ้สาธุ
อันนี้ยังไม่ได้เห็นแบบว่า สถานที่จริงเลยเด้
โดยอันนี้คือแบบเป็นเพิ่นแบบวาดใส่ผนังบ่หรือว่า เป็นภาพ
อันนี้ศิลปะ ศิลปะที่เพิ่น จะเขียนไว้หรือว่าวาดไว้ตรงพื้นผนังนะ
สวยงดงามมากทุกคน สวยมาก ว้าว โอ้โฮทางด้านในทุกคนคนหลายหลาย โอ้โฮ ป๊าดทุกคน สุดยอด
สาวรเดี๋ยวเขาไปด้านนั้นก่อนแล้วค่อยเดินไปฝั่งนี้
เลย โอ้โฮทุกคนเนาะ ว้าว สวยมากงดงามทุกคน
สาวปอสาวร
โอ้โฮ
ทองคำ
ว้า
มันต้องเป็นทองคำแท้ดิ
ว โอ้โฮ เป็นบุญตาอีหลี
ถ้าสาวรมาถ่ายจากมุมนี้สาวรจะสวยมาก
โอ้โฮ งดงามทุกคน ป๊าด ว้าว
สาวร
โอ้โฮบ่โบจุดใดก็แบบสวยขนาดเลย สวยขนาดเลยทุกคน อื้อฮือ โอ้โฮทุกคนสาวรได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วแบบสุดยอดหลายทุกคนเนาะ โอ้โฮเป็นบุญตาอีหลีสาธุเด้อเนาะ โอ้โฮ งดงามที่สุดทุกคน นักท่องเที่ยวก็หลาย โอ้โฮ สวยมาก
ฝั่งนี้
สวยมาก โอ้
ฝั่งนี้ก็สวยนะ
โอ้มีแต่สาวต่างชาติทุกคน
โอ้ต่างชาติพี่น้องเลย
โอ้ สาธุสาธุ โอ้สวยมาก โอ้ย โอ้โฮทุกคน สวยมาก
และตอนนี้สาวอนจะได้เข้ามาใกล้องค์พระแก้วแล้วเด้
โอ้
ด้านในก็จะเป็นสถานที่ประดิษฐานองค์พระแก้วมรกตนะสาวอน
อุ๊ยแบบ <chuckles> คือน้ำตาสิออก โอ้โฮ
ทำไมถึงมีความรู้สึกเช่นนั้นสาวอน
บ่รู้คือกัน
มาเดี๋ยวอาจะพาเบิงสาวอนมองเราไปด้านใน
บ่ตอนนี้ขนหัวลุก
ฮะ
เอาจริงขนหัวลุกทุกคนบ่ได้เสแสร้ง
คือมีอาการนั้น
บ่รู้แบบมันน่าจะเป็นความแบบตื้นตันนะทุกคน มันเป็นความที่แบบความฝันที่เราอยากมาณจุดนี้
มามองฝั่งนี้สาวอนก่อน จะได้เห็นแวบๆก่อนเดี๋ยวจะได้มีความรู้สึกแบบนั้น
โอ้โฮ สาธุทุกคน โอ้โฮ
สาวอนมองเข้าไปข้างในเห็นบ่ เห็นบ่
โอ้สวยมาก
อันนี้โมแมนดิ
อันนี้บ่แม่นหวะ
ฝั่งนี้สาวอนฝั่งนี้
โดย
ฝั่งนี้เลย เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พระแก้ว
โอ้ สาธุ โอ้โฮสวยมาก สวยงดงามมากทุกคน สวยแล้วแบบ สั่นเลยทุกคน <chuckles> สาวอนต้องขออนุญาตเลยแบบความรู้สึกมันแบบเราตื้นตันนะทุกคนแล้วเราจะแบบ มีความรู้สึกแบบบอกบ่ถูกเนาะทุกคนตอนย่างมาจุดนี้นะขนหัวลุกแล้วก็น้ำตาอยากออก ก็ บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะทุกคน อุ๊ยทุกคน สาธุ สาธุ สวยงดงามที่สุดทุกคนสาวอนบ่เคยเห็นเนาะนี่เป็นครั้งแรกของสาวอนที่มาณจุดนี้เนาะทุกคนเอ๊ย ที่เป็นสถานที่ที่สาวอนเคย reaction แล้วมื้อนี้เนาะสาวอนภูมิใจดีใจแรงตื้นตันใจแรงที่ได้มายืนอยู่จุดนี้ทุกคน โอ้โฮแบบบอกบ่ถูกเนาะ
สาวอน
ทุกคน
บ่าวโบจะพาสาวอนไปด้านใน
โดย
แล้วความรู้สึกสาวอนจะเป็นยังไง
โดยโอ้โฮทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราแบบ บ่สามารถอธิบายได้เลยทุกคน โอ้โฮ คือสถานที่แบบสวยงดงามมาก โอ้โหสมแล้ว
คือนอกจากสถานที่แห่งนี้จะสวยงดงามแล้วสถานที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าสูงสุดยอดของประเทศไทยเลยได้สาวร
โดยสาวรก็เชื่อแบบนั้นสาวรเชื่ออีหลีทุกคนเราได้มายืนอยู่จุดนี้แล้วโอ้โหเชื่อแบบสนิทใจเลยทุกคน
เอาสาวรอย่างนี้ตอนมองเข้าไปทางประตู
ว้า ว
มองเห็นองค์พระแก้วปะ
เห็นเต็มๆเลยเห็นแล้วแบบมีความแบบ โอ้โห
จังใด
งดงามขนาด งดงามแล้วเราเห็นแบบ มันมีความรู้สึก มันตื้นตันนะมันแบบเห็นแล้วมีความสุขนะทุกคน มันบอกบ่ถูกเราบ่เคยเห็นเนาะเกิดมาสาวรบ่เคยเห็นจักเทื่อใด วัดเราบ่เคยเห็นพระแก้วมรกตบ่เคยเห็นแบบนี้ จักเทื่อนี่คือเป็นแวบแรกที่เห็นและตอนนี้เนาะสาวรก็จะเข้าไปกราบเนาะทุกคน
ไป
นี่ จะเป็นแนวใดเนาะทุกคน ไปเบิ่งแบบอาร
อาการเป็นยังไงสาวร
มณ์มันมานะมันแบบ ตอนแรกน้ำตาสิออกก่อน แล้วขนหัวเราลุกวาบ โอ้ งงไปบ่อนอื่นยังบ่เป็นมีสองบ่อนที่สาวรไปแล้วขนหัวลุกคืออันสะพานที่ว่าเราไปมื้อนั้นนะ
อ๋อสะพานภูมิพล
แม่นสะพานภูมิพล1 2ขนหัวลุกจริงอันนั้นนะ แล้วกับสถานที่นี้สองสถานที่แล้วที่แบบขนหัวลุกแบบว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเราสาวรอาจจะเป็น
ป๊าด คนงาม
เหมือนแบบว่าลูกเป็นหลาน
นี่จุดนี้เลยนี่ตอนนี้นะแขนคนแขนลุกนะ โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์
ขนาดนั้นเลยบ่สาวร
สาธุเด้อเนาะ
สาวรครับ
อ๋อ
โอ้พี่ติดตามเลยเนี่ย
สบายโอ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยพี่เฮ้ยป๋อง
FC สาวร
มาถ่ายรูปให้หน่อยดิพี่มาถ่ายรูปให้หน่อยดิ
อ๋อ
พี่ขออนุญาตถ่ายได้ไหม
ฮะ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหม
อ๋อได้
อันนี้ FC สาวรนี่
อา โดย
อ๋อสาวรมาเจอ
สบายดี
ดู
FC
โดยขอบคุณค่ะ
อยู่จากจังหวัดระยอง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ระยอง
โอ้นี่
อุ๊ยโชคดีจังเลย
ผมติดตามไม่อยู่เลยเนี่ย
อืมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สาวลาวน้องสาวอนอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สาวอน ยูทูบเบอร์
ใช่ค่ะ
FC สาวลาวถ่ายรูปกับสาวร
โอเคจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว
ถ่ายรูปให้หน่อย
<laughs> สบายดี
ผม FC
ครับผมครับผม
ถ่ายรูปให้
<laughs> โอ้ย
มาถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปกับบ่าวบัวอ่ะ
โอ้ดู
ผมขอบคุณน้ำใจนะฮะจาก FC สาวร
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม ครับผม <laughs> ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยเด้อ
ขอให้ช่องปัง ได้ครับ
โอ้ นี่เลยเรียบร้อยนะครับ
ขออนุญาตเอาไปออกช
ขอบ่คุณครับผมนี่คือ
องด้วยนะคะ
FC ฝั่งไทยน้ำใจดีนะครับนะฮะ
FC เนาะทุกคนเนาะ
ครับผม
โอ้บังเอิญเจอเนาะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะสาวรนะฮะ
ค่ะโอ้โหน่าฮักแฮงทุกคนสาวรก็บ่เคยเนาะบ่เคยเจอแบบนี้เนาะทุกคนบ่เคยเจอ FC โดยบังเอิญแล้วเพิ่นขอถ่ายรูปนำโดยโหดีใจมีกำลังใจขึ้นเลยทุกคนโอ้โห
คือ คนไทยเห็นแล้วก็จะมาจะทักเนาะ คนไทย <laughs>
ดีหลายเนาะทุกคนเนาะ
ไป
โอ้ไปเดี๋ยวสาว
เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในครับ
รจะเข้าไปด้านในนะคะขอบคุณ
ครับผม
เที่ยวให้สนุกนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ฝั่งนี้ก็งดงามสาวรเอ๋ย
โอ้
นี่แหละคือดินแดนแห่งทวยเทพและสาวร
โอ้โห
สาวรเห็นว่าสาวรศิลปะที่ต่างชาติไม่มีเหมือนประเทศไทย
ว้าวงดงามเนาะ
ถ้าเป็นโซนยุโรปก็จะเป็นแบบรูปแบบธรรมดาธรรมดา แต่นี่ประเทศไทยก็จะมีลวดลาย นะรายละเอียดนะสาวรเห็นไหม
เนาะ
เห็นบ่สาวร
ละเอียดงดงาม ทุกคน
ไป
โอ้
สาวร วินาทีนี้จะได้เข้าไปภายในด้านในแล้วเด้
สาวรดีใจแฮงทุกคน
ดูดิ เบิ่งว่าสาวรจะน้ำตาไหลหรือจะเป็นยังไงตอนนี้
โอ้โห
รู้สึกยังไงอย่าบอกนะว่ารู้สึกฮ้อน
<laughs> มีส่วน
เขาว่าแล้วรู้สึกฮ้อน
<laughs> โอ้น่าจะมีส่วนอยู่
บ่แม่นฮ้อนแบบนั้นนี่ฮ้อนแดด
ฮ้อนหลายจนแบบขนหัวลุกเลยทุกคน
แต่ว่าหลอดแสงแดดร้อนแรงแค่ไหนก็จะสู้ความศรัทธาของต่างชาติ และคนที่จะมาสักการะบ่ไหว
แม่
ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในครับสาวร
สาวรตื่นเต้นทุกคน ครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะที่เราจะได้เข้าไปเห็นพระแก้วมรกตแบบเต็มๆเนาะทุกคน ไปสาวรดีใจเนาะ โอ้ สวยมาก สาธุ
สาวรเดินเข้าไปใกล้ๆสาวร เป็นไดเป็นได
โอ้โหสวยมาก สมแล้วที่แบบทุกคนทั่วโลกอยากมาทุกคน และสาวรก็ได้มาเห็นแล้วสุดยอดทุกคนสาวรโอ้โห สวยมากงดงามที่สุด สาธุ ขอให้เป็นมงคลแก่ชีวิตเด้อทุกคนเนาะใครที่เข้ามาเบิ่งในคลิปของเฮาก็ขอให้มีความสุขเนาะทุกคนเนาะ
ไปเดี๋ยวเราออกมาถ่ายรูปกัน
เฮาเข้าไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราออกมาถ่ายรูป
แล้วเราจะออกมาถ่ายรูปกันทุกคน
ไปฝั่งนี้ทางเข้าสาวรด้านในจะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปเป็นสาวรเด้อเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในแล้วเราค่อยออกมาแล้วค่อยมาถ่ายรูปด้านนอกเนาะ
โดยโอเค
ไปหาสาวรนะ ฝากโทรศัพท์ด้วย ปิดโทรศัพท์กันเด้อ ก็คือวินาทีนี้สาวรจะได้เข้าไปใกล้
โดย
มากที่สุดเลยเด้อสาวรเด้อ ไป
แปลว่าเฮาถ่ายรูปบ่ได้เนาะ
ข้างในถ่ายรูปบ่ได้ ไป
สาธุ ทุกคนแบบบอกบ่ถูก
จิตใจเป็นแนวใด
จิตใจแบบ ทุกคนแบบคือสาวรแบบที่เข้าไปแล้วเห็นพระองค์ เฮาแบบเวลาเฮาแบบมองไปเนาะแบบคือ มองไป ที่ พระแก้วเนาะคือแบบความรู้สึกคือแบบคือเพิ่นมีชีวิตนี่แหละ แล้วแบบคือแบบโอ้โฮแบบ สิว่าจั่งใดเนาะ เหมือนแบบ มีพลังอำนาจ เนาะทุกคน แล้ว เข้าไปคือน้ำตาสิออกแต่แบบเราก็กั้นไว้หั้นนะ ทุกคน มันบอกบ่ถูก เราเห็นแล้วเอาเชื่อว่าแบบว่าหลายๆคนที่มาเห็นนี่ต้อง มีแบบน้ำตาซึมแหละ เนาะ ก็บ่รู้คือกันว่า คือเป็นแบบนั้น สาวรคือรู้สึก มันวิวๆมันแบบ คือสั่นๆน่ะไอ้โบ <laughs> บ่ช่างสิเว้าแต่แบบ
สาวรถือว่ามีบุญวาสนาแล้วเด้อ
สาวรก็เลยแบบภาวนาว่าสาธุเนาะสาวรขอเป็นแบบ ตัวแทน คนลาวเนาะทั่วประเทศเพราะว่าคนลาวน่าจะแบบอยากมากราบอยากมีโอกาสได้มา สาวรก็ขอเป็นตัวแทนเนาะ ทุกคนบ่ว่าแต่คนลาวหรือว่าไผก็ตามที่มีจิตใจอยากมากราบ สาวรก็เลยแบบขอเป็นตัวแทนขอกราบเนาะทุกคน โอ้โฮตื้นตันแรง เดี๋ยวสาวรจะ ขอย่างเบิ่งโอ้โฮสวยงดงามมาก งานแบบ งดงามละเอียดอ่อนทุกคน โอ้โฮ เป็นบุญวาสนาของเราแท้ๆเนาะที่ได้เข้ามา เห็น ทุกคน ว้าวสวยมาก อันไอ้โบ แล้วจุดนี้เพิ่นเข้าไปแบบ ไปชม
รอบๆได้แต่ว่าเข้าไปด้านในบ่ได้เด้น้อง
โอ้โดย งดงามที่สุดทุกคนเอ้ยเป็นบุญของสาววอนและบ่าวโบอีหลีเนาะ ที่ได้เข้ามา
เสียดายได้สาววอน
โดย
สาววอนบ่ได้ใส่ชุดลาวมา
อ๋อโดย เพราะว่าย่านที่จริงก็อยากใส่อยู่แต่ว่าย่าน FC แบบเฮ้ยเห็นแต่ใส่ชุดลาวแล้วแบบสิเบื่อชุดลาวบ่อหย่างประมาณนี้ก็เลยแบบบ่ได้ใส่เนาะทุกคนเนาะ โอ้โหทุกคน อันนี้ก็แบบว่าสวยเนาะทุกคนเนาะ สวยมาก
สาววอน เคยสงสัยบ่ว่าเป็นหยังฝรั่งต่างชาติมันคือมัก
ก็ว่าเพราะว่า ทุกคนแบบเข้ามาในนี่นะฝรั่งฝรั่งหลายหลายทุกคน โอ้โหมุมนี้ยิ่งสวยบ่าวโบ ว้าว สวยงดงามมาก ทุกคน โอ้โห อลังการงดงามทุกคน โอ้ เนาะมีแต่สาวต่างชาติเนาะฝรั่งเพิ่นมา โอ้โห
มุมนี้สาววอน โอ้โหประเทศไทยเนาะ
สุดยอดเลยทุกคน
ย้อนไป อดีตน่าจะ รุ่งเรืองในสาวอน น่าจะมีความรุ่งเรือง
โอ้โห
นี่สาวอน
ว้าว
สาวอนเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กันสาวอน
โดย
ไป สาวอนก็ได้
โดย
ถ่ายภาพบรรยากาศเนาะ และก็ได้สัมผัสความงาม และความมีพลังความอบอุ่น เชื่อได้ว่าสาวอนอาจจะสัมผัสได้ถึงความรักนะ
โดย
ความรัก ที่มีเนาะสาวอนมุมนี้ถ่ายรูปให้สาวอนไหม โอ้งามหลายโอเค ก็ถือได้ว่าฝากสาวอนเป็นตัวแทนกันแล้วกันเด้อ
โดย
พี่น้องเล่าวเฮาเนาะสาวอนเนาะฟังนี่
โดย
ก็คือเป็นความรักหักแพงกันดีกว่าสร้างกันนั่นน้องเนาะ
โดย
การได้ว่าได้กราบพระแก้ว
โดย
กราบพระแก้วแล้วก็ได้อธิษฐานนะ แสดงว่า ทุกคนอาจจะได้เห็นคลิปสาวอนสาวลาวที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทย มื้อนี้ก็ถือว่าได้กราบองค์พระแก้ว สื่อถึง ความเป็นมิตรของเราเนาะสาวอนเนาะ
โดย
คั่นกลางด้วยแม่น้ำโขง
โดย
ฝากคลิปนี้ไปกันแล้วกันเนาะสำหรับท่านใดที่ อยากมาก็มาได้นะฮะ อยากให้มาเนาะ
โดยมาได้อยากให้มาทุกคน
และจะมีแนวคิดที่เปลี่ยนเนาะ
อยากให้มาแท้ๆทุกคนโดยเฉพาะจุดนี้เนาะวัดพระแก้วอยากให้ทุกคนได้มาเพราะว่าสวรสัมผัสได้แล้วมัน บอกบ่ถูกทุกคนแล้วอยากให้ทุกคนมาสัมผัสคือกันกับสาวรเนาะ คือเราอธิบายบ่ถูกนะอยากให้ทุกคนมาณจุดนี้เนาะทุกคน มื้อนี้สาวรได้มาแล้วเนาะสาวรก็แบบ ตื้นตันดีใจหลายทุกคนบอกบ่ถูก เนาะ
เดี๋ยวจะมีสถานที่อีกที่บาวโบจะพาสาวอนไปเด้อขอบพระคุณสาวอนขอบใจน้องหลายๆที่ ได้มาเป็นสื่อเนาะ
โดย
สร้างความฮักแพงกันเนาะดีกว่าสร้างกันนะ
โดย
ไปสาวอนไป
ไป
สำบายดี
สบายดีบ๊ายบาย